กราบสบายดีเบอร์ทุกทุกคนยินดีต้อนรับคุณเขาสูช่องเปเลวิธีการเ <c oughs> มื่อนี้ที่พาทุกคนมาเบรงวธีการ <c oughs> ติดตั้งเครื่องกล่องน้ำเครื่องกล่องน <c oughs> ้ำใสตอนนี้จะเป็นกล่องสตีเบลนอรุ่นอ่านี่เนาะติดตั้งใส่กับถังนี่คนจะดูดบาดาลขึ้นมาผ่านกล่องตัวนี้เนาะจะเป็นกล่องคาร์บอนนอรุ่นสตีเบลเอซีบีเนาะ <c oughs> ตัวนี้เราจะบวก เลซินใส่เข้าไปในโฟมอะเพราะว่าหนึ่งเครื่องสามารถกองได้หลายๆอย่างพร้อมกันเลยเลซินก็สามารถกองเป็นพวกกัมปุ่นได้นะส่วนคาร์บอนจะกองกินกองสีนี่เราจะเทเลซินเข้าไปในถังเลยนี่ตอนนี้เราจะกายฟ้าออกมาแล้วเนาะนี่ทางในก็จะเป็นใส่กล่องคาร์บอนเนาะ อราจะส่วมจี้ตรงยางแล้วก็ส่วมใส่กล่องคาร์บอนเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็นจะเทฝ่งเรซินอ้อมข้างเลยนะทุกคนนี่จะใส่ลงไปแบบนี้นะใส่ลงไปแล้วหลังจากนั้นก็นจะเทเรซินอ้อมทางข้างสงวางที่มันเหลืออยู่เนาะนตัวนี้จะเป็นฝ่งเรซินของมาซูมาเนาะ ผมไอซิมก็คือคล้ายๆเม็ดน้ำตาลนะสีเหลืองๆน,นี่เขาจะเทให้มันเข้าตามห้องเลยนี่ที่เข้าไปจนจนเต็มเนาะแล้วหลังจากก็ไปติดตั้งได้เลย